สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันต่ออีก เอาสูตรล่างก่อน <laughs> สูตรบนล่างเนาะ มันเข้า 0330 ล่าง เอาสูตรนี้ลงก่อน ไปดูกันก่อนค่ะ ก่อนไปดู ดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตาม ขอบคุณผู้ที่รับชมนะคะ มาดูกันเลย ลาวพัฒนา พุธที่ 25 เนาะ ย้อนไม่เยอะ ย้อนไปที่ 1 18 98 65 18 98 65 พันบวกหน่วย 9 บวก 5 พัน ร้อย 6 พันบวกร้อย บวก 6 คงที่ 9 บวก 8 บวก 6 45 9 บวก 8 เป็น 7 บวก 6 เป็น 13 34 โอ้ ตัวนี้บัง <laughs> ต้องเลื่อนเพราะตัวนี้มันบัง ไม่จำไว้ค่ะกล้อง จับคู่ก็คือ 45 43 44 45 53 54 เลขออกไปคือ44อันนี้เป็นสูตรล่างแต่มันบนล่าง ซื้อบนกันล่างเลยดินี่ มันจึงได้ นี่มันก็มาที่บนกันอีก50 86 44 50 86 44 8บวก4 8บวก6บวก6ก็คือ8บวก4 8บวก6บวก6 0 1ไม่ต้องบวก8บวก4เป็น3 8แล้ว9 10 11 12 2 3 0 3ออกตัวกลับเป็นบนจ้อย เป็นบนจ้อยหลัก2มี20 21 30 31เป็นตัวกลับ ถ้าเราซื้อกลับเราก็ถูก แต่ก็ถูกอยู่แล้ว <laughs> หรือว่าถูกแต่แอดคนอื่นไม่ถูก เพราะว่าเราซื้อเลขแล้วต้องกลับกันทุนอยู่แล้วเนาะเราต้องถูกแหละ นี่ก็ แต่มาดูตัวนี้มาดู จะทำให้ดู แต่เลขมันชนกันเลย เลขที่ออกก็คือ49 27 03เรายังใช้สูตรนี้อยู่ เดี๋ยวสูตรบนศึกษาใหม่ก่อน <laughs> เดี๋ยวลงให้พรุ่งนี้ สูตรบนจะเอาใหม่ สูตรล่างนี้ไปก่อน สูตรนี้มันยังเข้าอยู่บนล่างอยู่ไหม สูตรล่าง สูตรบนเดี๋ยวจะหาใหม่อยู่ แต่สูตรนี้ก็เข้าดีบนล่าง <laughs> สูตรนี้เข้าดีมาตั้งนานแล้ว แต่มันสลับบนสลับล่างเลยไม่อยากใช้มัน แต่มันก็เข้าอยู่ ถ้าเรากลับบนล่างเนี่ย เอาเป็นบน นานๆมาล่างสลับบน บนสลับล่างเนาะ งวดก่อนนะ89บนเลย6 8 6 8 9บน พอมาตัวนี้เป็นบน มาตัวนี้ก็กลับมาเป็นบนเฉย 2 บวก 3 เท่ากับ 5 บวก 1 แต้มเป็น 6 2 บวก 7 บวก 6 เท่ากับ 7 บวก 6 เป็น 13 บวก 2 ก็ได้ 15 เหมือนเดิม 56 FC ว่าไง เอาไปเลยตามสูตรเลยบ่ จะใช้เลขตัวแทนคือ 01 01 01 แต่มันต้องเพิ่มเลขด้วยค่ะ ถ้าจะตัด 56 ออก ให้ FC เลือกนะ 44 มันชนกันมันมาเสย ตัวนี้ จับคู่ก็คือ 55 56 65 66 ไม่รู้จะเป็นบนหรือล่าง ไม่มั่นใจเลยตอนนี้ เพราะว่ามันสลับหน้าสลับหลัง เดี๋ยวเอาสูตรใหม่มาก่อน เดี๋ยวจะลงให้อยู่ ยังไงจะลงให้ทีหลัง <laughs> จะเน้นตัวไหนจะลงให้ทีหลัง ถ้าเรากันนะ ก็คือ 50 51 60 61 แต่ 0 เป็นเลขที่ไม่มา ชอบก็จัดไป ไม่ชอบก็ตัดออก เลข สูตรเลข <laughs> เอาเลขที่ไม่มาบวกให้ดูเลย เลขที่ไม่มานะคะ มันไม่มาก็คือ 0 บวก 3 บวก 7 เท่ากับ 0 คือเลขไม่มา เลขติดดับ ภาษาบ้านเฮาคือว่าดับ แต่ไม่รู้จะอยู่ไม่อยู่นะคะ 0 นี่คือเลขไม่มา 0 คือ 0 ไม่มาในงวดนี้ งวดที่แล้ว 5 ไม่มา มันก็ไม่มาจริงๆด้วย ตัด 5 ออกไปมันก็ไม่มา แต่มันมาบนดอกว่า ล่างมาได้ แต่บนมาไม่ได้ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ จัดไป 55 66 เพราะมันชอบมาเบิ้ลดิ 44 66 งวดนี้มันจะมา 66 หรือ 55 55 ก็จัดไป 66 ก็จัดไป 4 หาง ตัวนี้กันไว้เฉยๆเลย เพราะว่าเลขใช้เลขแทนกันนะ ก็คือ 5 บวก 5 ก็ได้ 0 6 บวก 5 ก็ได้ 1 ใช้เลขแทนกันไว้ เอาไปที่6 0นี้ไม่ต้องเอาก็ได้เพราะว่ามันเป็นเลขที่มายาก มันเป็นเลขที่มายากคือ0ก็ไม่แน่เนาะตัดออกไปได้ เหลือ6ชุด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ จัดไป เหมือนมันจะมาเบิ้ลนี่แหละ66 44มันจะกลับมา66อีกไหมหรือว่ามันจะมา55 44ออกไปแล้ว66ออกไปแล้วเหลือ55แต่สี่หางจันหมดเลย ถ้าใครชอบ51ก็เอาไปถ้า60ก็เอาไปเพราะว่า มันเป็นเลขที่ไม่มาคือ0ติด0ตัดออก แต่ถ้า สี่หางนี่แหละ55 66นี่แหละ ถ้าบนมันจะเบิ้ลเลย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ สี่หางจัดเต็มล่างกันบนด้วย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า